วันที่ 11 พฤษภาคมนี้ไต้หวันไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มและไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันเป็นวันที่ 29 ยอดผู้ป่วยสะสมยังคงอยู่ที่ 440 ราย 368 รายหายเป็นปกติเสียชีวิต 7 ราย วิทยาลัยสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันแถลงว่าแม้การระบาดของโควิด -19 ในไต้หวันบรรเทาลงแล้วแต่อาจกลับมาระบาดอีกครั้งในช่วงฤดูใบไม้ร่วงคาดสถานการณ์จะลากยาวไปจนถึง 2 ปีดังนั้นสถานพยาบาลต่างๆควรจัดทำขั้นตอนการบริหารจัดการซึ่งรวมถึงการเช็คจำนวนบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอาการรุนแรงและรับมือกับการระบาดระลอกใหม่พร้อมเสนอให้รัฐบาลควรจัดทำแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานไม่ใช่ให้สถานพยาบาลจัดทำขึ้นเอง
医师啊，他们需要一些专业指引，在什么时候呢？就是碰到伦理冲突的时候，比如说呼吸器不够、病房不够的时候，你要分配给谁？这个对医师来讲是一个很大的煎熬。好，所以这需要有一些指引。
วิทยาลัยสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันยังระบุว่าปัญหาที่สถานพยาบาลกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้คือความเคยชินในการไปพบแพทย์ของประชาชนเปลี่ยนแปลงไปโดยไตรมาสแรกของปีนี้อัตราการพบแพทย์ทั่วประเทศลดลงประมาณ 14% หัตถการทางการแพทย์ลดลง 20-25% คาดการณ์ว่าในไตรมาสที่ 2 นี้จะยิ่งได้รับผลกระทบมากขึ้นสำหรับการปลดล็อกมาตรการป้องกันโรคระบาดนั้นต้องคำนึงถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและต้องมีมาตรการรองรับที่ดีอาทิการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างไรจึงจะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การประชุมสมัชชาอนามัยโลกหรือ WHA มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ไต้หวันจะได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมหรือไม่กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายสนใจขณะนี้มี 8 ประเทศอาทิสหรัฐญี่ปุ่นและแคนาดาสนับสนุนไต้หวันเข้าร่วมการประชุมในฐานะสมาชิกสังเกตการณ์นายอูเจาเซี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวันเผยว่าจนถึงขณะนี้ไต้หวันยังไม่ได้รับจดหมายเชิญอย่างเป็นทางการสสไต้หวันแสดงความกังวลว่าแม้ขณะนี้มีหลายประเทศสนับสนุนแต่ในที่สุดอาจไม่ได้เข้าร่วมการประชุมอย่างเป็นทางการและหนังสือนำทางทูตที่ไต้หวันได้รับจากประเทศที่สนับสนุนก็ไม่ใช่การเสนอญัตติอย่างเป็นทางการ
支持台湾的声音，会当变做正式的这个表态。
没有错。我们要打破中国跟世界卫生大会的这个秘密备忘录的话，我们必须要有更强大的这个国际的声量。
นอกจากนี้ยังมีสสชี้ว่าสื่อสิ่งพิมพ์ของวาติกันใช้อักษรจีนตัวย่อและในเนื้อหานั้นยังเอ็นเอียงเข้าข้างจีนด้วย
中华人民共和国的国旗放在一起，然后甚至新闻里面讲到说中国捐助口罩的事情，台湾也有捐口罩啊，为什么这个刊物上不能写上去呢？
它不是不能写，而是在于就是说，
他没写啊。
它是一个学术的刊物。
对啊。
รัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวันยังชี้แจงข่าวที่วุฒิสมาชิกปารากวัยมีมติให้ตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันว่าประธานาธิบดีปารากวัยนั้นยังคงมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับไต้หวัน กระทรวงศึกษาธิการไต้หวันประกาศลดขั้นตอนการรับรองวุฒิการศึกษาผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ซึ่งทำให้ไม่จำเป็นต้องกลับไปทำเรื่องที่มาตุภูมิของตนและไม่ต้องแปลเป็นภาษาจีนด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการรับประกันสิทธิในด้านการศึกษาต่อและการหางานทำของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากไม่นับรวมคู่สมรสชาวจีนในไต้หวันมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครองสัดส่วน 86% ส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาเท่านั้นและมีจำนวนไม่น้อยต้องการศึกษาต่อในไต้หวันแต่ที่ผ่านมาต้องเดินทางกลับไปรับรองวุฒิการศึกษาที่ประเทศบ้านเกิดซึ่งมีขั้นตอนยุ่งยากและใช้เวลานานเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงศึกษาธิการไต้หวันได้ผ่อนปรนกฎระเบียบเกี่ยวกับการรับรองวุฒิการศึกษาของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยผู้ที่จบการศึกษาระดับประถมและมัธยมศึกษาสามารถยื่นขอรับรองวุฒิการศึกษาต่อเทศบาลเมืองต่างๆได้ทันทีไม่จำเป็นต้องผ่านการรับรองจากสำนักงานตัวแทนไต้หวันในประเทศของตนอีก เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมคนไทยที่ตกค้างในไต้หวันจำนวน 135 คนซึ่งเป็นชุดที่ 2 ได้เดินทางกลับประเทศไทยโดยเที่ยวบินพิเศษของสายการบินไทยสมายโดยสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปอย่างไรก็ดีมีผู้เดินทางรายหนึ่งติดคดีดื่มแล้วขับและยังไม่ได้เสียค่าปรับจึงถูกห้ามเดินทางออกจากไต้หวันจนกว่าจะเสียค่าปรับแถมค่าโดยสารที่จ่ายไปแล้วก็ไม่ได้รับคืนด้วยทำให้ผู้เดินทางกลับไทยลดเหลือ 134 คนคุณป้าชาวไทยผู้หนึ่งมาเยี่ยมบุตรชายที่ทำงานในไต้หวันในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาต้องตกค้างนานหลายเดือนและมีแรงงาน 62 คนที่ต้องรอนานเป็นเดือนกว่าจะถึงวันนี้สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยยังมีแผนการส่งคนไทยตกค้างในไต้หวันกลับไทยอีก 2 ชุดคือวันที่ 24 และ 26 พฤษภาคมนี้